สวัสดีค่ะ ห้างขายไข่มุกและเพชรพลอยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำต่างหูไข่มุกเคชิหรือบาร็อกเคชิ คือไข่มุกแท้ไม่มีนิวเคลียสค่ะ เขาจะโดดเด่นทางด้านสีสันความเงาความงามค่ะ แต่ละคู่จะมีความเงาความงามเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันค่ะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบความไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครค่ะ เป็นรุ่นที่ดูเก๋ๆค่ะ ต่างหูเรามีให้เลือกกันตั้งแต่ราคา 750 บาท ถึงราคา 1,200 บาทบนก้านเงิน หรือบนก้านทองแท้ 14K ก็จะเป็นราคา 2,500 บาทค่ะ ยกตัวอย่างเป็นรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 750 บาทค่ะ บนก้านเงินค่ะ ไข่มุกตัวนี้จะมีความขาวอมเงินค่ะ อันนี้เป็นก้านเงินแท้ราคา 750 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามหรือสั่งซื้อทางร้านได้ทั้งทางหน้าร้านและออนไลน์นะคะ ขอบคุณค่ะ